ภาคส่วน โดยเฉพาะพี่น้องในเขตเทศบาลตำบลเชียงคานได้จัดงานสืบชะตาแม่น้ำโขงขึ้นที่จังหวัดเลย แล้วก็เลือกเอาอำเภอเชียงคานเป็นที่จัดงาน ซึ่งงานสืบชะตาแม่น้ำโขงก็จัดกันทั้งหมด 7 จังหวัด ตั้งแต่จังหวัดเชียงราย จังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานี เพราะว่าเขาบอกว่าสิ่งต่อไปนี้นั้นเป็นเรื่องของทุกคนที่ต้องช่วยกันอนุรักษ์รักษาเรื่องของสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะแม่น้ำโขง ซึ่งคนเชียงคานเราเติบโตมากับแม่น้ำโขง มีวิถีชีวิตกับแม่น้ำโขงมาโดยตลอด ซึ่งวันนี้เราได้จัดแล้วก็มีการเสวนากันที่นี่ และสิ่งที่ภาคภูมิใจท่านจะเห็นว่าคนเชียงคานนั้นได้ร่วมกันจัดงานยิ่งใหญ่มาแล้ว ตั้งแต่งาน 100 ปี แล้วก็มางานสืบชะตาแม่น้ำโขง และวันนี้พี่น้องคนเชียงคานที่อยู่แดนไกลอยู่ถึงฝรั่งเศส เห็นทางอินเทอร์เน็ตทางภาพที่เผยแพร่ไปทั่วโลก บอกว่าเกิดความภาคภูมิใจ แล้วก็อยากจะฝากผลงานเพลง ผมก็บอกให้ข้อมูล แล้วก็ไปแต่ง คนที่แต่งนั้นคือเจ้าคำผายกุลบุตร ได้แต่งแล้วก็น้องใหม่สพพศรกับภริยาได้เป็นคนร้อง ในวันนี้ผมคิดว่าทางวัฒนธรรมจังหวัดเลย กับพี่น้องในเขตเทศบาลตำบลเชียงคานและก็ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะสถานศึกษาชุมชนอำเภอปากชม สภาวัฒนธรรมตำบลทุกตำบลได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้ และก็ผมต้องขอขอบคุณที่พี่น้องได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดี เป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีได้เผยแพร่ไปทั่วโลก ในวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เป็นเจ้าภาพร่วมกันในจัดงานในวันนี้ครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ